I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีพ่อลุยดิอาร์ตน่าจะได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับหลังจากที่ภรรยาของลุยดิอาร์ตได้โพสต์เคล่าปอนเช่นะครับภรรยาสาวสวยของลุยดิอาร์ตซึ่งก็ได้โพสต์รูปฉลองวันเกิดครบรอบ2 ขวบของลูกสาวของพวกเขาโดยใต้โพสต์นั้นได้บรรยายความหมายว่าของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับลูกของเธอก็คือการได้คุณปู่มาเน่กลับมาก็ใกล้แล้วนะครับที่จะโดนปล่อยตัวนะครับเดี๋ยวรออย่างชัดเจนอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้ลุยดิอาร์ตลงซ้อมกับลิเวอร์พูลด้วยรอยยิ้มนะครับนั่นก็แสดงบ่งบอกแล้วนะครับว่าทางฝั่งของผู้ก่อการร้ายจะปล่อยคุณพ่อของลุยดิอาร์ตนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นใกล้ๆนี้นะครับหรือไม่ก็วันนี้นะฮะท่านผู้ชมแล้วเพิ่มความชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อคาร่าปอนเช่นะครับภรรยาสาวสวยของลุยดิอาร์ตโพสต์รูปฉลองวันเกิด2 ขวบลูกสาวของเขานะครับต้องลุ้นกันถือว่าเป็นข่าวดีฉะนั้นต้องลุ้นนะครับว่าดิอาร์ตจะมีกำลังใจที่ดีมากพอที่ได้ลงเล่นนัดเจอกับลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้หรือไม่นะครับแต่แอดมินคิดว่าคงน่าจะไม่พร้อมนะฮะ ได้ยินชื่อมานานเจอร์เก้นคล็อปตื่นเต้นที่จะได้ไปเยือนเคนนิเวิร์ธโรด เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลพูดถึงความตื่นเต้นในการไปเยือนเคนนิเวิร์ธโรดสนามเหย้าของลูตันทาวน์ที่มีเอกลักษณ์เป็นพิเศษและเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขาเองก็ไม่เคยไปเยือนมาก่อนนะครับ ลิเวอร์พูลจะไปเยือนลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ในวันอาทิตย์นี้ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับมันเคนนิเวิร์ธโรด ผมยังไม่เคยเห็นมันผมอยู่ที่นี่มาแล้ว8 ปีและมันเป็นสนามที่ผมไม่เคยไปมาก่อนผมพูดตามตรงนะผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเจอมันอยู่ผมเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของผู้คนและมันก็ยอดเยี่ยมมากแต่ในท้ายที่สุดเราต้องเข้าไปในห้องแต่งตัวและผมก็ได้ยินมันว่ามันไม่ใหญ่โตอะไรแต่เราต้องเข้าไปเปลี่ยนชุดและหลังจากนั้นจะเป็นเกมฟุตบอลนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมต้องการเจอร์เก้นคล็อปกล่าวในงานแถลงข่าว สนามคู่แข่งและเราอยู่ที่นั่นผมไม่รู้ชัดเจนว่าแฟนบอลของเราจะไปที่นั่นได้มากแค่ไหนแต่แน่นอนว่าพวกเขาจะซื้อตั๋วทั้งหมดที่มีที่ซื้อได้ ผมกำลังรอคอยมันอยู่จริงๆมันน่าตื่นเต้นและผมชื่นชอบเรื่องเล่านี้ผมไม่รู้จริงๆแต่ผมไม่คิดว่าใครจะคิดว่าลูตันจะเลื่อนชั้นในปีที่แล้วพวกเขาทำงานที่นั่นได้ดีเป็นพิเศษเท่าที่ผมกังวลและเท่าที่ผมรู้มันก็ดูเหมือนว่าพวกเขาผ่อนคลาย มากๆกับสถานการณ์ พวกเขารู้ว่ามันจะยากมาก ดังนั้นพวกเขาอยากจะเก็บเกี่ยวทุกอย่างจากฤดูกาลนี้ฉะนั้นแปลว่าแต้มต่อแต้ม สร้างเซอร์ไพรส์ที่นี่ด้วยการเก็บแต้มตรงนี้ และพยายามที่จะอยู่รอดในลีก และนั่นคือทีมที่เราจะเผชิญหน้า มันน่าสนใจแต่มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่ามันคือสนามของพวกเขา แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนกับพวกเขา คุณก็อาจจะคิดว่าโอเค ในเกมเหย้าของเรา ใครจะมาก็ตามเราไม่สามารถปล่อยโอกาสให้เสียเปล่า ดังนั้นเราจะเดินหน้าลุยเพื่อมัน นั่นคือคู่แข่งที่ผมคาดเอาไว้ กาเวนบาร์กอยากเริ่มทำประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกให้ได้ ไรอันกาเวนบาร์กกับกองกลางชาวฮอลแลนด์ได้แสดงความปรารถนาที่จะทำประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลให้ได้ หลังทำแล้ว2ลูกในศึกยูโรปาลีกพร้อมพูดถึงความเข้มข้นของลีกสูงสุดเมืองผู้ดีมากกว่าลีกไหนๆที่เขาเคยสัมผัสดาวเตะในวัย 21 ปีนะครับมีความสุขกับการเล่นให้กับลิเวอร์พูลและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์หลังจากย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ผมต้องการยิงประตูให้ได้นักเตะสัญชาติดัตช์กล่าวกับโปรดักชั่นของพรีเมียร์ลีกด้วยรอยยิ้ม และผมจะทำให้ได้แน่ผมหวังว่านะผมอยู่ที่นี่มาสักพักแล้วมันยังเป็นช่วงแรกๆแต่ผมก็รู้สึกดีทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าที่และทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีมันดีมากเลยสำหรับผมพูดกันแฟร์ๆเลยนะผมเริ่มต้นได้ดีผมมีความสุขมากกับเรื่องนั้นและในเกมในบ้านลิเวอร์พูลบรรยากาศมันสุดยอดสุดมหัศจรรย์เลยนะด้วยความสัตย์จริงผมมีความสุขจริงๆเกมถัดไปลิเวอร์พูลก็คือการออกไปเยือนลูตันทาวน์ในวันอาทิตย์ทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์มุ่งหน้าไปยังเคนนิลเวิร์ธโรดในฟอร์มที่ดีนั่นคือชนะมาในเกม4เกมล่าสุดในทุกรายการของพวกเขารวมทั้งชนะ 2-1 เหนือบอร์นมัธในเกมคาโรคัพในค่ำคืนวันพุธอีกด้วยกราเฟนแบร์กกล่าวว่าก่อนเกมนี้มันไม่มีเกมที่ง่ายหรอกนะไม่มีทีมไหนที่แย่หรือไม่ดีเลยทุกๆทีมทุกๆคนต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือพรีเมียร์ลีกผมเคยเห็นสนามมาแล้วมันแตกต่างจากปกติผมตื่นเต้นที่จะได้ไปที่นั่น สะท้อนถึงความท้าทายในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกกับบุนเดสลีกาและเอเรเดวิชีลีกฮอลแลนด์ซึ่งเขาเคยค้าแข่งมาก่อนโดยนักเตะหมายเลข 38 พูดว่ามันมีความเข้มข้นมากกว่าพรีเมียร์ลีกใช้ร่างกายก็ใช้หนักกว่าอีกด้วยผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกคือการแข่งขันอันดับหนึ่งของโลกมันแตกต่างจากที่ที่ผมจากมาโดยสำหรับผมแล้วผมมีความสุขที่ลงเล่นอีกครั้งการอยู่ในสนามการลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมและแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้นั่นคือสิ่งที่ผมทำในฐานะนักเตะคนหนึ่งและในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งที่ผมสามารถทำมันได้อีกครั้ง จูดเบลลิงแฮมนะครับมิดฟิลด์เรอัลมาดริดครองยอดขายเสื้ออันดับหนึ่งของยุโรปประจำเดือนตุลาคมณเวลานี้นะครับนักฟุตบอลที่มีฟอร์มร้อนแรงที่สุดคงหนีไม่พ้นจูดเบลลิงแฮมกองกลางสัญชาติอังกฤษในวัย 20 ปีของเรอัลมาดริดการันตีได้จากผลงาน 13 ลูกจากทั้งหมด 13 เกมทุกรายการมีหนำซ้ำเขายังเพิ่งได้รับรางวัลโคปาโทฟรีดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของนิตยสารฟรานซ์ฟุตบอลอีกด้วย แต่ว่าเหนือความสำเร็จในสนามแล้วจูดเบลลิงแฮมยังครองตำแหน่งยอดจำหน่ายเสื้อสูงสุดในยุโรปประจำเดือนตุลาคมปี 2013 ที่ผ่านมานำหน้าทั้งเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์จอมถล่มประตูของแมนซิตี้รวมทั้งคิเลียน เอ็มบัปเป้กัปตันทีมชาติฝรั่งเศส โดย 10 อันดับยอดขายเสื้อประจำเดือนตุลาคมปี 2013 ในยุโรปนะครับตามการรายงานของ Fastix แพลตฟอร์มกีฬาครบวงจรมีดังนี้อันดับที่ 1 จูดเบลลิงแฮมของเรอัลมาดริดอันดับที่ 2 เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 3 คิเลียน เอ็มบัปเป้ปารีสแซงต์แชร์แมง อันดับที่ 4 มาคัส แรชฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 5 ซนฮึงมินของท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ 6 โมฮาเหม็ด ซาลาห์ของลิเวอร์พูลอันดับที่ 7 เควิน เดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 8 อเลฮันโด การ์นาโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 9 บูกาโย ซาก้าของไอปินยาอาร์เซนอลและอันดับที่ 10 เวนิซิอุส จูเนียร์ของเรอัลมาดริดนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์พูดถึงฟอร์มการเล่นที่เปลี่ยนไปในฤดูกาลนี้ของดาร์วิน นูนเญซเจอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่ของลิเวอร์พูลครับพูดอย่างละเอียดถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ทำให้ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลในระหว่างช่วงต้นฤดูกาลนี้ดาร์วินคือผู้เล่นหมายเลข 9เขาสามารถเล่นเป็นปีกได้อีกด้วยทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราต้องการจากการทำงานของคู่แข่งตำแหน่งพื้นที่ว่างตำแหน่งซึ่งคุณสามารถปลดปล่อยศักยภาพแบบเต็มๆของเขาออกมาสิ่งต่างๆอย่างนี้สิ่งที่ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่หลายๆสิ่งไม่ได้เป็นไปได้ด้วยดีมันสำคัญสุดๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการทำขึ้นมาอย่าง perfect แล้วเราต้องการผู้เล่นหมายเลข 9ซึ่งป้องกันตรงกลางได้อย่าง perfect ในแบบที่ดาวิน เคยไม่สามารถจะทำได้แต่ตอนนี้สามารถทำได้แล้วเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวตอนนี้เราเซตขึ้นมาแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยโดยระบบของความมั่นใจที่แตกต่างกันออกไปเราใช้การ pre-season แบบเต็มๆเพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยกับสิ่งนั้นในช่วงเวลานั้นตอนนี้ทางด้านเกมรับเรามีความมั่นคงและจากนั้นเราก็ต้องเล่นจากตรงกลางมันคือการทำให้แน่ใจว่าเรามีความรัดกุมแต่เราไม่ต้องไปตัดสินทุกๆตัวเลือกที่แตกต่างจากคู่ต่อสู้ตำแหน่งซึ่งพวกเขาอาจจะเคยผ่านมาหรอกเราคุ้นกับการที่ใช้บ๊อบบี้เฟอร์มิโนแล้วหลังจากนั้นโคดี้กัปโปก้าวเข้ามาทำหน้าที่ได้ดีจริงๆแล้วจากนั้นสิ่งแรกของดาวินน่าจะเป็นการขยายแผนการเล่นออกไปโดยทันทีแล้วอยู่ที่นั่นทีมต้องการความมั่นคงกับตรงนั้นฤดูกาลก่อนเจคอบรู้สึกได้ว่าตอนนี้นูนเยสกลับมามั่นใจอย่างมากซึ่งมันถือเป็นเรื่องปกติเมื่อกองหน้าทำประตูได้ มันคือปัญหาในชีวิตของกองหน้าคุณมีหลายประตูแล้วและมันก็ทำให้มันง่ายขึ้นเขาจะมีการผิดพลาดโอกาสต่างๆอยู่เสมอแต่หากคุณพลาด5ครั้งแรกก่อนที่คุณจะทำมันได้มันจะไม่ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเลยตอนนี้เขามีการเริ่มต้นที่ดีและเขาก็ทำประตูสวยๆมากมาย ประตูที่มีความหลากหลายแบบทำได้ในทุกๆแบบเขาอยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างจากเดิมความเร็วทักษะต่างๆในการจบสกอร์ความกระหายที่เขามีตอนนี้เขาฟิตจริงๆดังนั้นเขาสามารถออกไปลุยอีกครั้งได้คุณเพียงไม่รู้ว่าเขาจะไปจบที่ตรงไหน เขาเข้ามาด้วยจำนวนเงินที่มหาศาลอย่างแท้จริงมันแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าผู้เล่นทั้งหลายต้องการเวลาเราลืมสิ่งนั้นกันไปกับเอนโดเพียงเพราะอายุของเขาหลายๆคนคิดว่าทำไมเขาจึงไม่เป็นแบบนั้นเขามี character ที่แตกต่างกับผู้เล่นคนอื่นคุณสามารถจะเห็นความก้าวหน้าของเขากำลังทำขึ้นมาเขามีช่วงเวลาอีก5ปีของฟุตบอลระดับสูงกับพละกำลังของเขาเขามีศักยภาพอย่างมากและเขาก็ไม่เคยเล่นในระดับนี้มาก่อนแต่ตอนนี้ผมมีความสุขกับเขาจริงๆมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นนั่นคือเรื่องราวเดียวกันหลายๆคนพูดเสมอว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ดาวินอยู่ตรงจุดนี้ดาวินอยู่ตรงจุดนี้มาโดยตลอดและมันมีความแตกต่างจากเดิมมันดีสำหรับเขา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่5พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ